ฟังใจเขาคนนั้นของคุณ เขาเจ็บปวดหัวใจเหลือเกิน ในตอนนี้ เขาฝันถึงคุณหรือเขาคิดถึงคุณมากจนเอาไปฝันถึง คุณคือคนที่มีค่าสำหรับเขามากๆ ในวันที่เขาเจ็บป่วยและมีปัญหาเขาคิดถึงคุณมากๆ เขากำลังหาทาง action กับคุณอยู่ เขาอยากที่จะเดินทางมาหาคุณได้พบเจอกับคุณ แต่สิ่งที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้มันยากที่จะ action อะไรได้ เขาอยากที่จะแต่งเรื่องแต่งนิทาน หรืออยากให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นเหมือนนิทานจะได้เขียนเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาได้โดยง่าย เขามีความอดทนอดกลั้นสูง เก็บความรู้สึกสูง เพราะคุณมีพลังงานดึงดูดเขาสูงมาก คุณหรือเขาอาจจะมีคอมมิตเมนต์ซีเรียสจริงจัง ตอนนี้เขาหลับตาเขาก็เห็นแต่หน้าคุณ หลับตาลงคุณก็อยู่ในหัวของเขา เขาอยากเจอคุณในงานต่างๆ งานเลี้ยงงานสังสรรค์ เขาอยากได้เป็นครอบครัวเดียวกันกับคุณ อยากมีคุณอยู่ในช่วงชีวิต เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณอีก I remember every detail of that day เขาจดจำคุณในทุกๆ ทุกอย่างที่เป็นคุณ I am grateful for the spirit lesson ระหว่างคุณกับเขาเป็นบทเรียนทางจิตวิญญาณ คุณกับเขาเป็นคู่รักทางจิตวิญญาณ I am starting to understand our conversation ฉันเข้าใจในความรู้สึกของคุณ ความรู้สึกของคุณที่เจ็บปวด I am so attracted to you แต่ฉันก็กลัวที่จะติดต่อสื่อสารกับคุณ I know I mess up everything ฉันรู้ว่าฉันทำมันพังเพราะว่าไม่กล้า action อะไรกับคุณ It's time for me to heal now ตอนนี้เป็นเวลาที่จะต้อง heal ตัวเองระหว่างคุณกับฉัน สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกให้รู้ ฉันรักเธอทั้งหมดของหัวใจ